สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับกับ stevemccommander นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว ไม่ใช่ดิ ถูกละรีวิว More Planet 0.0.4 P1 กันนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ฮะมีโฟโนตอัปเดตนะครับก็แล้วก็มีเพิ่มอะไรมาเยอะเลยนะครับ ก็คือไปเล่นกันเองเถอะตอนนี้อ๋อแหลก what the เฮ้ย โอ้โห ดูมัน <laughs> ดูมันทำ ตายละโอ้โหดูมันทำโอเคนะครับก็เดี๋ยวมันแนะนำอะไรกันนิดนึงอ้อยกระตกเลยเนี่ย มันอยู่ดีๆมันก็โตใส่หน้าเราโอ้โหทุเรศอ่ะ โอเคนะครับก็คือเพิ่มไม่ใช่ดิเขียน particle ไม่เป็นไร particle effect ใหม่นะครับก็คือมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ อ่ะ ขอบอกก่อนนะครับดาวนี้มาทีคือไม่อดตายนะครับอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอหาสลามนิดนึงนะครับบนนี้ คือไม่ต้องกลัวว่าอดอาหารอ่ะนี่อันนี้คือเจ็ดเป็นสลาม มะนาวนะครับ นี่แตกอะตอมิกก็ได้ ได้เยอะเลย คือมาดาวนี้ขอบอกเลยไม่อดตายนะอุ๊ย เมื่อกี้มันแหลกแล้วเมาส์หลุดออกมาเลย และแต่อ้าว โอ้ข้างแรกมีข้างล่างมีแร่นะครับ อ่ะข้างล่างคือแร่กินท็อปพาร์นะครับก็คือเป็นแบบแร่อะไรเป็นคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ทำถังสลามปล่อยไว้นั่นอ่ะ แล้วก็ฟีเจอร์นี้คนน่าจะรู้กันแล้วมั้งคือคลิกขวามันก็จะฮิวเลือดให้เรานะคลิกขวาที่บล็อกมันเนี่ยอ่ะฮะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวค่อยทำอะไรนะไอ้นั่นอ่ะ เนี่ยบอกให้นะดาวนี้คือมาไม่อดตายนี่คือช็อกโกแลตสลามนะครับ ว้าว แตกอะตอมแล้วก็ได้เอามาทำไอติม กิน ไว้ตียาก นะเอ๊เดี๋ยวก่อนว่าจะว่าไปเมื่อกี้เจอสาหร่ายมันไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไรปะการังโอ้ยโดนอะไรวะอ๋อไอ้นี่ ติดพิษ เอสาหร่ายอยู่อ๋อนี่เจอละไม่ใช่สาหร่ายมันเป็นปะการังนะเป็น pink coral นะก็คือเรืองแสงได้อะไรอย่างนี้คือแบบนานๆทีจะเจออะหายากนะครับ คือใส่ไว้ คือโอกาสเป็นไปได้ที่จะเจอนี่น้อยมากนะครับอ่ะ โอเค ดาวนี้ไม่อดตายแน่นอนนะมีแต่อาหารนะครับและใครไปวางเจ็ดอ๋อสลามคือตัวมันใหญ่เท่าบล็อกอ่ะ <laughs> ไม่เข้าใจเลย อ่ะ ส่วนนี้ก็คือไอเทมแต่ละอันมันก็ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับอ่ะเรามาแนะนำไอเทมใหม่กันนิดนึง เฮ้ย อ้าว นี่ อ้าว ว่าเดอะกันเล็กติคาบ็อก เฮ้ยจำได้ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะ เฮ้ยเงิบ ช่างเถอะโอเคก็ได้เพิ่มพวก slab wall อะไรพวกนี้มาใหม่นะครับอ่ะก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือดาวใหม่แคปทันบีนะครับ ก็ไป search หาใน Google ได้นะว่าคือมันเป็นดาวอะไรนะครับ ก็ตามนั้นอะ คืออายุเก่าแก่ที่สุดที่เขาค้นพบนะครับ ก็คือสภาพอากาศบนนั้นก็ค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ นี่ก็ไอรีพวก item ใหม่หมดนะ มี rocket แบบว่ายังไงอะคือไม่มีธงด้วยอะ อันนี้ก็ slime มาดาวนี้ไม่อดตายแน่นอนครับชัวร์ โอเค ส่วนนี้ก็คือเป็นจรวดธรรมดาของเรานั่นเองนะก็คือธรรมดา ส่วนโอ้ย ปิดดีกว่า ส่วนนี้ก็ไม่มีธงนะครับ เอาคืออย่าเอา <laughs> ให้ต่างชาติเขาเล่นมั่งคือ ก็คืออยู่ดีๆก็คิดเองว่าเอางี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ว้าว คือเพิ่มมาหลายชนิดอะตอนนี้อะ ช็อกโกแลต slime แล้วเดี๋ยวมีอะไรอีกอ๋อแหลก เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอา memory อีกแล้ว แม่งเป็นอย่างนี้ตลอดอะ เฮ้ย ไม่น่าเปิดเอ็นนั่นไว้เลย เดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบหนึ่งนับดูมันทำ โอเคนะ เรากลับมาอีกรอบหนึ่งนับ ก็คือเมื่อกี้เกิดอาการเอา memory นับ ก็คือมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ทำใจนะ คือบนดาวมันก็มีอะไรเยอะด้วยไงอะ อันนี้คือโพลังเนส slime block นับ ก็คือ เอาเป็นว่าเหมือน 1.8 แต่มันก็ไม่เหมือน <laughs> เพื่อ ดึง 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 แล้วก็ดับนับ โอเค ก็คือได้มาแค่นี้แหละ ก็โค้ดก็ได้มาจากแมทพาร์คนะครับ ของอะไรนะ โฟร์สเปซนะครับ ก็คือให้เครดิตเขานิดนึง ไหนๆเขาก็เป็นอันนี้เนี่ย ส่วนเราก็เพิ่มอะไรนะ พอลเดียม พวกออมออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน power crystal มี API ให้สำหรับ modder ที่อยากให้ คือ support กับ mod เราเนี่ย <laughs> แบบใส่ item อะไรพวกนี้ลงไปในเครื่องนี้ได้นะครับ อ่ะ มี API ให้โหลดทาง description นะสำหรับ modder นะครับ คนทำ mod only เท่านั้น ยังไม่ว่างสอนช่วงเนี้ย ติดเรียน เฮ้ย เหนื่อย ส่วนนี้ก็ infected vein เดี๋ยวค่อย อันนี้มีก๊าซ dirt แล้วก็ เอานี่มาด้วย จึ๊บ ส่วนนี้ก็เป็นหินน้ำมันนะครับ สามารถเจอได้บนนี้ไปรู้นะครับ แต่ก็คือขี้เกียจไป ดาวนี้มันสวยดี <laughs> อันนี้ก็แร่น้ำมันนับ อ่ะฮะ คือหาน้ำมันได้บนอวกาศนะ คือไม่ต้องกลับไปบนโลกแบบเสียเวลาอย่างเงี้ย นี้เดี๋ยวก่อน เราต้องเอาไอ้ bone meal มาแป๊บนึง แล้วก็ แล้วเราก็จะได้ต้นส้มมานะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่เมื่อกี้เห็นอะไรแบบ เฮ้ย อันนี้ ไม่ทราบนะ คือไม่เข้าใจว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วก็ หาที่โล่งก่อน มันไม่ได้เมื่อกี้ ปืบ โอ้ทำไมครั้งเดียวได้เลย โอ้ยเจ๋ง อ่ะ นี่ก็เป็นต้นแอปเปิลนับ อ่ะฮะ แล้วก็อันนี้คือ infected vine เวลาเดินเข้าไปมันก็จะติดพิษนับ แล้วก็จะตายแบบเป็น new damage source ใหม่ โอ้ย แล้วมีอะไรอีกเนี่ย หาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวมี Golden Tall Grass นะครับ แล้วก็ Space Oyster Code อันนี้คือทีแรก Tyler Entity มันไม่อัปเดตนะ มันไม่ยอมเซตบล็อกเป็นอะไรนะ เป็น หอยแบบฝาเปิดอย่างเงี้ย อ่ะ คือต้องรอมันไปก่อนแบบว่าเอาไปทำฟาร์มก็ได้อย่างเงี้ย เนี่ยฝามันจะเปิดเงี้ย คือรอไปเถอะ ยังไงมันก็นานอยู่ดีแหละ นานโคตร เพราะใส่ไว้เยอะไง แล้วก็มีอะไรวะเนี่ย มันอยู่ไหนวะ หาย โอ้ยนี่ <laughs> หาไม่เจอมอตัวเองแท้ๆ อ่ะ เอา แล้วก็ อะไรเนี่ย โอ๊ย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 เมื่อกี้แหลก อะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้โห อ่ะ ก็สามารถทำให้มันเป็นหญ้าสีทองได้นะ เดี๋ยวว่างๆเพิ่มอัปเดตทิกให้กับไอ้นี่ดีกว่า กลับให้มันเป็นหญ้าเดิมอย่างเงี้ย อ่ะ คือก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ เป็นถามว่าเอาไปทำอะไรได้นะครับ ก็คือมันจะ drop ไอ้ Golden Seed นะครับ นี่ได้หนึ่งอันละ อ่ะ สามารถปลูกได้ <laughs> นี่มันบั๊กหลาย mod แล้วเนี่ย คือส่วนใหญ่เขาแก้กันไม่ได้อ่ะ ทำใจครับไม่เป็นไรครับ อ่ะ Biome Opportunity ยังเป็นเลย ตัวนี้ก็ bone meal โอเคทำให้มันโต เอ้ย เหนื่อย โอเค แล้วเราก็จะได้ Golden Wheat นะครับ สามารถเอาไปให้ตัวอะไรกินนะครับ ก็คือแกปปี้นะครับ ชื่อโดยดับอีลิทในกลุ่ม Minecraft Channel นะครับ <laughs> คือไปไล่โหวตขอชื่อมาอย่างเงี้ย ก็คือลักษณะมันคล้ายๆแกะนะครับ ย้อมสีได้อะไรอย่างงี้ เอาสีนี้กับเอาสีนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็ ย้อมให้มัน ชึบ นี่ได้ละ คือย้อมสีได้เหมือนแกะเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ โอเค Golden Wheat ไข่อีกอันหนึ่งอะ give at p 5 5 2 4 2 1 1 โอเค จึ๊บจึ๊บ โอ้ย อีอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ อ๋อ คือมันเป็นระบบผสมสีลืม <laughs> โอเค ก็ได้สีม่วงมานะครับ อ่ะฮะ ตัดได้เหมือนขน เหมือนเราตัดขนแกะอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับ อ่ะ โอเค นี่ก็เป็น Golden Grass drop ก็เหมือนเดิม อ่ะ แล้วมี อะไรวะเนี่ย คือเพิ่มอะไรมาเยอะเกินไง อะไรสกาย What the กูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ลืมปรับเป็นแดงกำ นี่ออกก็ซะเลย ปิดโปรแกรม <laughs> โทษครับ ไม่ได้เปิด Skype ทิ้งไว้อะแล้วก็เพิ่ม vanilla cream head อะไรพวกนี้ถามว่าเอาไปทำอะไรนะก็ไม่บอกนะครับ รอดูไปก่อนเถอะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แล้วก็เตรียมวาง อันนี้ได้3 2 1ปึ๊บปึ๊บ เอาเฮ้ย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  bug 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 what the bug กำ ตายละ สงสัยไปปรับไออุณหภูมิบน biome นี้เยอะเกินเดี๋ยวถอยหลังถอยหลัง biome testing testing ตรงนี้แหละ ปึ๊บปึ๊บ จึ๊บ ไม่ได้อ่ะโอ้ตายละ ตายละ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 ทำไงดีวะเนี่ยดาวนี้ร้อนเกิน <laughs> สวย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 คือลืมไปปรับไงเดี๋ยวค่อยแก้บั๊กเอานะbiome มิซ่าโอ้ดูจากสภาพมันคงอยู่ได้อะไม่ได้ <laughs> กำ ไงดีวะเนี่ย ตรงไหนดีวะเนี่ย biome test เอาอีกรอบนึงดิ ก็ไม่ได้อ่ะให้ทำไงอ่ะ ตายตายตาย คือเราเจอบั๊กแล้วตอนนี้เรา TP ไปก่อนแล้วกันอ่ะไหนๆก็ไหนๆเราไปแคปตันบีแม่งเลย คือดาวไม่ได้อยู่ในระบบแถวนี้นะก็คือมันอยู่ไกลไปอ่านมาแล้วล่ะอ่ะแล้วมันจะอยู่ใกล้โอเมก้าเซนทอรี่กับดาวหายไปไหนวะ แคปตันสตาร์ โอ้ยเหนื่อย ถึงแคปตันบีเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีกาแล็กซี่อะไรนิดนึงตกแต่งนิดหน่อยได้สวย เอ๊ะแล้วทำไมข้างล่างเป็นเนี้ย นั่นไงเอาเข้าไป รู้สึกว่าจะเป็นบั๊ก cave generator นะครับก็ ตายละ คงต้องปรับเร็วๆนี้นะครับมันเน่าอ่ะ กำ แล้วให้ทำไงดีวะเนี่ยโอเคเรามาลองวางกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวบนดาวนั้นเดี๋ยวค่อยแก้เอาทีหลัง อะไรวะเนี่ย Facebook เจอช่างเถอะ โอ้ได้ชิวๆปึ๊บโอเค แล้วก็คือมันคล้ายๆ snowman อะแบบว่า คือโจมตีด้วย ขัดจังหวะ ปิดเฟซแม่งเลยโอเคง่ายดีอ่ะคือมันจะคล้าย snowman นะแบบยิง snow พวก cream ball อะไรออกมาตามชนิดของมันนับอือฮึ แล้วมีอะไรไว้เนี่ย มีโอวัลตินก็เพิ่มมา แล้วก็มี candy bowl ยิง3 2คือเป็น poison ด้วยนะแบบติดพิษอะไรเงี้ยอ่ะยิง ยิง จบเรื่องครับโอเค เฮ้ยแล้วดูตรงนั้นดิ ตายละ sky provider กูอ้าวเน่าเน่า อ้าว อ้าว เงิบ <laughs> ตายแล้วนี่กูทำอะไรวะเนี่ย วิธีการค้าประมาณนั้นนะครับ แล้วมีอะไรอีกเนี่ย แคปตันบีมี redstone ด้วย เอาให้เหมือนโลก overworld คือคลิกขวาหรือทำอะไรมันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มียูเรเนียมแบตเตอรี่นะครับ สามารถใช้กับ Galacticraft ได้นะครับ mod อื่นก็น่าจะได้อยู่ เพราะมัน compat อะไรพวกเนี้ย โอ้ย เหนื่อย ไม่มีอะไรแล้วมั้ง มี Mob อยู่นี่หว่า ลืม Mob ใหม่ที่เราเพิ่มมา มันอยู่ไหนวะ อันนี้พวกเจลลี่อะไรก็เพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เนี่ย แล้วก็ มัน อันนี้นี่เมลอน แล้วก็ นี่ แล้วก็ orange cream slime นี่ตัวนี้ เอ๊ะ texture bug เดี๋ยวค่อยแก้ นี่ตัวอะไรครับ รู้ไหมครับ <laughs> ถ้าใครดูไอ หนังเรื่องนั้นคงจะรู้กันนะส่วนนี้ก็เหมือนเดิมอะนะ คือเป็น tomato ส่วนนี้ก็ orange cream slime นะครับ ก็ โดนดึงๆไปนู่นละ ส่วนนี้ก็ space cat นะครับ คือวิธีการให้อาหารหรือว่าทำให้เป็นเจ้าของเราก็คือต้องใช้ ปลา นี่ นี่ต้องจับจะ เอ้า นี่ต้องจับจังหวะให้ดี แล้วก็ นี่ทัน โอ้ย ไม่ได้หายใจเมื่อกี้ <laughs> พูดเพลิน นี่แล้วก็ อุ๊ยยะ ได้อะไรวะ ช็อกโกแลต อะไรวะ chocolate cat เฮ้ย น่ารัก น่ากิน เดี๋ยวลืมเพิ่มไอ้ orange cat มา orange cream cat อ่ะ อ่ะ เอาใหม่อีกรอบนึง หวังว่าคงจะได้สตรอเบอรี่นะ เพราะสตรอเบอรี่มันได้ยากมาก นี่ อุ๊ยยะ ได้ไอ้อะไรนะ vanilla cream เฮ้ย มันเดินไปหลบข้างจอซะด้วย ต้องขยับมาอีกนิด อ้าว เอ้ย ตาย ต้องจับจังหวะให้ดีเนี่ย คือมันกว่าจะได้มา มันยากอ่ะ ขยับต้อง very smooth smoothie ในการขยับเมาส์มากเลย เพราะเมาส์เราก็ปรับเร็วด้วย ก็ได้ช็อกโกแลตนะ รู้สึกว่าสตรอเบอรี่ได้ยากมากอ่ะ ส่วนพวกเมาส์พวกนี้นับ เวลาให้อาหารมานับ คือต้องใช้ chocolate bar นับ คือจะหาเจอได้ง่ายอยู่ นะ คือให้ช็อก เอา กำ จึบ จึบ นะ คือลูกออกมามันก็จะค่อนข้าง <laughs> ที่จะแบบ ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ โอเค คงไม่มีอะไรละมั้ง ไม่รู้ดิ โอเค Dimension TP เราไปนี่ไม่รู้กันดีกว่านะครับ คือก็ปรับดาวใหม่อะไรทั้งหมดนะครับ คือให้มันน่าตื่นเต้นกว่าเดิม โคตรตื่นเต้นเลย ว้าว <laughs> แล้วก็ข้างล่างคงจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับ ที่มันแบบ เงิบ ตามเคย แล้วทำไมข้างล่างมันเป็นเงี้ย ไม่รู้ว่า cave generator น่าจะเน่านะ รู้สึกว่า map เป็นโหลดต้องกด F3 โอเค แล้วข้างล่าง <laughs> มันก็ลึกไปถึง bedrock ด้วยนะเป็นอะไรที่แบบโหดมากอะน่ากลัว โอเค ปิดซะ ก็บนดาวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก นอกจากน้ำมันกับพวกอะไรอย่างงี้นะอ่ะ คือหาน้ำมันที่บนนี้ไม่ต้องกลับเป็นโลกกับเสียเวลาอย่างเงี้ย ตามนั้นนับ อ่ะ อ๋อ เดี๋ยวตรงนี้อะไรวะ ไอ อ๋อ ไอ infect โอ้ยค้าง โอ้ย lag what the lag กำ texture stun เลยครับ <laughs> ทำแล้วไม่ได้ดูอ่ะ ลืมสีมันอ่ะ คือ <laughs> คนละมิติกันเลยสีข้างบนกับข้างล่าง โอ้โห ตายละ โอเค ก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือจบการรีวิว More Planet 0.4 P1 เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ โอเค แล้วค่อยปล่อย P เอ้ย ปล่อย 0.4 ตัวเต็มนะครับ โอเค มีแค่นี้แหละ อ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ